นานๆจะเข้าไปดูใน inbox ของเพจทีนึง ปกติจะไม่ค่อยเข้ามาคอมเมนต์ใครนะครับ คนนี้นะครับเป็นร้านเพิ่งทักมาใน inbox นะครับว่าช่วยแนะนำนะครับว่าร้านของผมควรจะต้องทำอย่างไรนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมไม่ต้องแนะนำอะไรแล้วมั้งเป็นร้านแนะนำอยู่แล้วนี่คุณน่าจะต้องมาแนะนำคนอื่นนะสำหรับคนที่เขายังไม่ได้เป็นร้านแนะนำเรามาดูครับว่าเขาทำอะไรกันบ้าง นี่คือร้านขายเครื่องเขียนร้านหนึ่ง ที่มีรูปภาพอยู่2รูปขายเครื่องเขียน แต่รูปเป็นรูปหมา หลายๆคนเวลาที่เขาจะใช้รูปเนาะจำรูปที่อยู่ในหน้า wall ของเพจผมได้ไหมที่ผมบอกว่ามันมีบ้านโทรมๆแล้วก็บอกว่าใส่ส่วนลด80 บาท เป็นเหมือนกับผ้าล่มนะฮะถ้าเกิดเราเปรียบกรอบนี้เป็นเหมือนป้ายร้านโอเคไหมเขายังไม่เลื่อนลงมาดูว่าคุณขายอะไรเอาแค่นี้ดีกว่าเวลาที่เราจะวิเคราะห์กันทีละอย่างอะเนาะคุณดูนะก่อนที่คุณจะมาถามอะไรคุณดูอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะสมมุติลูกค้า เดินผ่านๆเราใช้คำว่าเหมือนออฟไลน์มาเนาะเหมือนเดินผ่านๆมาหน้าร้านพอดีเห็นอีนี่ เห็นแค่นี้ คุณคิดว่าร้านนี้น่าจะขายอะไร ถามก่อน ร้านนี้น่าจะขายอะไร สำหรับคนที่กำลังอยากจะเป็นร้านแนะนำนะครับบางอย่างของบางอย่างร้านบางประเภทนะครับ ไม่จำเป็นต้องลงสินค้าเยอะเลยใครก็ไม่รู้ที่บอกว่าเปิดร้านใหม่อยากขายดีทำไงคะลงสินค้าเยอะๆเลยสิจะได้ขายได้มันก็จะมีคนมาพูดประมาณนี้คุณดูสินค้าร้านนี้ก็ได้นี่มีทั้งหมดนะฮะ14รายการสินค้านะครับแต่ตอนนี้เป็นร้านแนะนำเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วจากที่ผมสังเกตจากนักเรียนในคลาสเนี่ยบางคนนะครับลงสินค้า3ชิ้นได้เป็นร้านค้าแนะนำครับผม3ชิ้นนะฮะแต่ต้องเป็นสินค้าที่มี demand โอเคปะมี demand ก็คือมีคนจะซื้อมีคนจะซื้อไม่ใช่แบบอยู่ดีๆหยิบอีนี่มา หยิบแป้งเด็กแคร์มาแล้วก็บอกว่า เดี๋ยวจะลงตัวนี้คุณ Jade บอกให้ลง3ชิ้นกูลงแป้งเด็กแคร์ไซส์ S M L แล้วกูก็จะเป็นร้านค้าแนะนำ ก็เป็นได้แค่ในฝันนะฮะแต่ว่าสินค้าประเภทนี้นะฮะลองดูนะฮะปากกามูจินะฮะอาจ จะนะครับเป็นสินค้าที่ไม่ค่อยมีคนขายหรือไม่นะฮะเราลองมากดดูนะฮะเราลองวิเคราะห์ดูนะฮะว่าปากกามูจิคำนี้เลยละกันปากกามูจินะฮะมีคนขายหรือไม่นะฮะมีคนขายหรือไม่ก็ไหนๆก็ส่งร้านมาแล้วก็ต้องโดนชำแหละนิดหนึ่งนะฮะจะสังเกตได้ว่า ปากกามูจิเป็นสิ่งที่มีคนต้องการเยอะมากนะครับผมมีเป็นสิ่งที่คนต้องการเยอะมากแต่คุณลองเอาจำนวนก็ได้จำนวนมา ลองดูนะร้านนี้ขายได้ 6,600 แท่งต่อเดือนโอ้พระเจ้า 6,600 แท่ง ต่อเดือนนะครับมาเป็นอันดับที่2นะครับเอาแค่ 6,600 จากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับมาบวกกับอันนี้อีก 5,200 พระเจ้ามีคนซื้อปากกามูจิอยู่ที่ ร้านเดียวกันทั้งหมด 1 2 3 3 ร้านมีคนซื้อเขาอยู่ที่เกือบ 20,000 กว่าด้ามต่อเดือน
โห
ปากกามูจิ 20,000 กว่าด้ามต่อเดือน ถ้าเราเลือกสินค้าตัวไหนที่คนขายน้อย โอกาสที่ต่อให้ร้านคุณจะเป็น baby ร้านที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับ คุณไม่ต้องซื้อ ad โฆษณาใดๆเยอะมาก เพราะ คู่แข่งมันไม่ค่อยมีอ่ะ คุณลองดูดิ เนี่ยคู่แข่งมันไม่ค่อยมีอ่ะ ของมันมีไม่กี่ชิ้นอ่ะ คุณลองดูทั้ง Shopee มีคำว่าปากกามูจิแม่ง3หน้า 3หน้านะเว้ย ถ้าคุณลองไป search คำเป็นคำกลางๆ เช่น หม้อหุงข้าวอย่างเงี้ย อาจจะแบบ 20 30 40 หน้า แต่นี่มีแค่3หน้า จะแข่งอะไรอ่ะ แค่แข่งให้ชนะร้านเนี้ย ที่ขายได้1ชิ้นต่อเดือน คุณก็อยู่หน้าแรกแล้วอะ ถูกปะจำเป็นแค่ไหนที่เราจะต้องลงสินค้าเยอะๆ ประเด็นคือจริงๆ คนลงน้อยก็ได้ ถ้าตลาดมันมี demand ถูกปะตะกี้เขาบอกให้เราวิจารณ์ร้านเขา แต่ไหนๆมาแล้วก็เป็น case study คนอื่น ลองดูร้านแรกแล้วกันว่าปากกามูจิเขาทำอะไรกันบ้างกับร้านของเขานะ ร้านของเขาเนี่ยเข้ามาปุ๊บเจอโค้ดส่วนลดนะฮะของ Shopee Social Hub เจอป้ายผ้าร่มสีส้ม ลดอีก 80 บาทนะฮะ เจอวิดีโอการใช้แอป Shopee นะฮะ อันเนี้ยกรอบเนี่ยมันน่าจะเป็นกรอบที่ Shopee มีมาให้นะฮะ เพราะร้านนี้น่าจะเป็นร้านที่มีผู้ดูแลเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็โค้ดก็น่าจะเป็นโค้ดเฉพาะร้านค้าด้วยนะฮะ อาจจะไปเข้าร่วมอะไรสักอย่างนะฮะ เพราะฉะนั้นเราลองดูว่าพอทุกอย่างมันเป็นเหมือนร้านเดียวกันหมดเลยนะฮะ แล้วเขาเอากรอบพวกนี้มาใส่แบบที่เราพูดไปแล้วตอนต้นชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆ ถ้าเรามีรูปแบบนี้อยู่แล้ว สต็อกเก็บไว้ในมือถือ แล้วใช้วิธีแบบที่ผมกับลูกสาวมาแนะนำต้นชั่วโมง อนาคตต่อให้มีกรอบแบบไหนกี่แบบนะฮะ ก่อนนอนคุณหยิบมือถือขึ้นมาแล้วคุณก็จิ้มแปะจิ้มแปะกด save จิ้มแปะกด save แป๊บเดียว คุณจิ้มแปะแป๊บเดียวคุณก็เสร็จแล้วอะถูกปะมันไม่ได้ยากอะถ้าคุณสามารถที่จะทำพวกนี้ได้ คุณสามารถสอนให้คนอื่นทำได้ คุณก็ไม่เหนื่อยแล้วไง ง่ายจะตาย กลับมาที่ร้านของคนที่มาถามเราดีกว่า ทั้งที่ก็มีเขียนแล้วว่าซื้อ 12 ชิ้นรับส่วนลดตั้ง 6 บาทแน่12 ชิ้นรับส่วนลด 6 บาทนะฮะ เอาจริงๆ เราถามตัวเราเองเรามองเป็นมุมลูกค้ามองเข้าไป สมมุติว่าวันหนึ่งเราจะซื้อปากกาของมูจิมาใช้นะครับ เราอยากจะได้12 ชิ้นเลยไหม เราจะซื้อที 12 สีเลยไหม ต้องซื้อเป็นครบสีเท่านั้น ไม่งั้นฉันจะเขียนหนังสือไม่สวย จะเป็นไปได้ไหมสมมุติเราจิ้มเข้าไปนะครับ ราคา 27 บาทนะครับ คูณด้วย 12 ชิ้นนะฮะ total ทั้งหมดนะฮะ ซื้อ 1 โหล 324 บาท แล้วลบเข้าไปอีก 6 บาท เพราะฉะนั้นร้านเนี้ยจะลูกค้าซื้อ 12 แท่งซื้อ 318 บาท ลองดูร้านธรรมดาพวกนี้ซิที่เขาไม่บังคับให้ต้องซื้อ 12 ชิ้น ลองดูว่าเป็นยังไง นี่เขาเขียนว่าปากกาเจลใช่ไหม น่าจะเป็นแบบนี้แหละ 26 บาท คนนี้ขาย 27 นะฮะ อ่ะ 26 นะครับ คูณด้วย นี่คือ312 บาท กับร้านเมื่อกี้อยู่ที่318 บาท แปลว่าจริงๆเนี่ย ลูกค้า 1 เจอด่านแรกแล้ว ต้องซื้อ 12 ชิ้น แถม 12 ชิ้น ลดส่วนลดอีก 6 บาทเนี่ย แม่งยังแพงกว่าซื้ออีร้านแรกเลย ปกติลูกค้าผมไม่รู้ว่ามีกี่ประเภทนะ แต่มันจะมีลูกค้าบางประเภทที่ กดจิ้มหรือคำนวณแบบเนี้ยคำนวณจิ้มเข้าไปว่ามันเป็นราคาเท่าไหร่ยังไงนะ อันไหนถูกกว่า ถ้าเป็นผมผมก็ซื้อร้านนี้ใช่ป่ะ เพราะอะไร เพราะว่าก็ซื้อแค่ 2-3 ชิ้นก็ได้ ไม่ต้องถูกผูกมัดให้ต้องซื้อทีหนึ่ง12 ชิ้น งั้นแปลว่าจริงๆ ถ้าจะขายแบบนี้และอยากจะทำเป็นแบบนี้มากๆอ่ะ คือเขาเรียกว่า bundle deal ใช่ป่ะ คุณอาจจะลองลดลงมาให้มันเหลือสักครึ่งโหลก็ได้ไหมครึ่งโหลลด 3 บาทยังดูเล้าใจกว่าเลย บอกซื้อ 12 ชิ้นรับ 6 แล้วลดแค่ 6 บาทอ่ะ มันเยอะเกินไปอ่ะ ต่อให้มันจะดูมีป้ายแดงๆ คนก็ไม่ได้ดึงอ่ะ เข้าใจป่ะ มันดึงเข้าไปกูก็ไม่ซื้ออ่ะ คือถ้าดึงจริงๆนะ แบบคนอย่างผมนะกำลัง search มูจิอยู่ดีๆ กดเข้ามา เออ27 27ถึง29สีประมาณนี้เลยสีประมาณนี้ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาอีกนิดนึงสิจิ้มจิ้มจิ้มเลื่อนลงมาอีกนิดนึง อุ๊บ อุ๊ย มีสินค้าที่คล้ายกันด้วย อุ๊ย 24 บาทเอง แม่งจิ้มถ่ายเข้าไป โดนเปลี่ยนร้านทันที จบข่าว แถมมี Shopee ถูกที่สุดด้วย เพราะฉะนั้นก็ บางทีจัดโปรโมชั่นอะไร มันอาจจะต้องแบบ ให้เขาเอื้อมถึงตั้งแต่แรกอะ่ะ โดยที่เขาไม่ต้องสไลด์ลงมาถึงข้างล่างอะ่ะ นี่ดูดิ ผมเข้ามาเปิดดูอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้อยากจะซื้อมูจิแต่แรกไง แล้วสังเกตไหมตรงนี้ที่ตะกี้พูดไปแล้ว กดเข้ามาเมื่อกี้เขาเจออะไร เขาเจอส่วนลด เขาเจอโค้ด เขาเจอนู่นนี่นั่น เรากดเข้ามาเจออะไร TTT Shop ที่เหมือนทำแบบขอไปทีอ่ะ ขอโทษนะ อันเนี้ยมันเหมือนทำแบบขอไปทีอ่ะ คือ มันไม่ได้สื่ออะไร มันไม่ได้สื่ออะไรสำหรับผมเลย ผมรู้สึกว่าถ้ามึงจะใส่อันนี้มึงใส่ 80 บาทดีกว่านะฮะ แล้วก็ Pilot Frixion Eraser Gel Pen Review นะฮะ เราลองดูซิว่าสิ่งนี้จะช่วยให้เราอยากจะใช้ปากกา Pilot Frixion เนาะ Frixion นะ มากขึ้นหรือไม่นะฮะ เราลองกดเข้าไปดูนะฮะ จะสังเกตได้ว่า วิดีโออะไรก็ไม่รู้นะฮะ ที่ มีคนฝรั่งเดาว่านะฮะ ฝรั่งรีวิวไว้นะฮะ ฝรั่งรีวิวไว้ และรีวิวไว้ เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ ซึ่งบอกตามตรงนะฮะ คนใน Shopee เนี่ย เอาพูดตรงๆผมไม่ได้ดูถูกนะ พูดตรงๆนะ คนใน Shopee เนี่ย ต้องการดูอะไรที่สั้นกระชับ นะ แล้วก็เป็นภาษาขนาดเราพูดภาษาไทยกับเขาเขายังไม่ฟังเลย พูดอย่างนี้ลูกค้าบางคนนะ พูดภาษาไทยยังไม่ฟังเลย เรามีของยังกดมาถามเราว่ามีสต็อกไหมคะ เราเขียนตรงนี้ว่ามันเป็นของแท้ ยังถามเราเลยว่าเป็นของแท้ไหมคะนึกออกไหมถ้าเราใส่ใจตรงนี้โคตรน้อยเลย เข้าใจคำว่าใส่ใจโคตรน้อยไหม ถ้าเป็นผมเรียกในคลาสที่ผมสอนนะผมจะบอกว่าอย่าทำอะไรชุ่ยๆ โอเคป่ะ อย่าทำชุ่ยคือ1 ป้ายร้านอ่ะไม่ได้ขายอาหารหมา อย่าใช้รูปหมา ถ้าเป็นผมผมจะด่าแบบนี้ในคลาสนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ ถ้ามีเวลานะครับ ถึงขนาดขายได้เนาะ เดือนหนึ่งประมาณ 900 กว่าชิ้นน่ะ มีเวลาขายได้ 900 700 500 200 200 กว่าชิ้น ขออนุญาตดับหยาบเลยนะ มึงขายเดือนหนึ่งอ่ะ 3-4 พันแท่ง แต่มึงมีเวลาให้ลูกค้าเนี่ย กับตรงเนี้ยที่มึงโคตรชุ่ยเลยอ่ะ คือภาพเนี่ยอย่างห่วยอ่ะ <laughs> ไอภาพเนี้ยผมว่าผมหาใน Pinterest อ่ะ สามารถทำให้มันสวยได้กว่าคุณภายใน 3 นาทีอ่ะ ช่วยมากนะฮะ แล้วก็ตรงเนี้ยวิดีโออ่ะ ช่วยเหมือนกัน คือถ้าเกิดจะเอาวิดีโอของคนอื่นมาใช้อ่ะ คุณเปิดช่อง YouTube ไหม แล้วก็เอาไอ้ปากกาที่คุณขายอยู่แล้วอ่ะ เดือนนึงอ่ะ 5-6 พันแท่งอ่ะ มันจะตายไหมถ้าเกิดเอาไอ้ปากกาเนี่ยมาแกะแล้วก็มาเขียนให้ดูแล้วก็บรรยายว่าปากกาฉันดียังไง แบบไหนยังไง มันจะตายไหมนะ มากกว่าเอาอันเนี้ยมาใส่เข้าไปแล้วก็แบบ 13 นาที กูฟังไม่ออก มันไม่ได้บิ้วอะไรให้กูอยากจะซื้อเลย คือเข้าใจป่ะ ถ้าเป็นผมอ่ะ ผมไม่ได้อินกับอีปากกาเนี่ย เปิดเข้ามา ปากกามันยังไงวะ มีกี่สีวะ กูฟังไม่ออกด้วย กูกดข้ามดิ อุ้ยผ่านมา 4 นาที นี่มึงไปจิ้มหนังสืออะไร จิ้มเข้าไป กว่า นี่คือยังไง กว่าจะเอาปากกามาลองเงี้ย กว่าจะเอาปากกามาลองอ่ะ แล้ว โอ้โห แม่งนานอ่ะ เข้าใจป่ะ ขนาดเราลองคิดสภาพ เราถ่ายฟีดใน Facebook เราถ่ายปุ๊บ มีวิดีโอ 3 วิเราไม่ดูเราปัดทิ้งอ่ะ แล้วคุณคิดว่าคนที่ซื้อของใน Shopee อ่ะ เขามีอารมณ์ดูมากกว่าใน Facebook เหรอ เขามีอารมณ์ดูขนาดฉันอยากจะดูเครื่องเขียน 12 นาทีเต็ม ประมาณนี้เหรอ มองในมุมลูกค้านิดนึงว่าเขาเข้ามาเนี่ย เขาอยากจะเสียเวลากับร้านเครื่องเขียนกับวิดีโอที่ไม่ได้สื่ออะไรกับเขาแบบ 13 นาทีไหม กลับไปที่ร้านแรก ร้านแรกทำไงครับ สมศักดิ์ศรีที่เขาขายดีไหมครับ 6,000 กว่าชิ้นต่อเดือน มาปุ๊บเป็นไงครับ มาปุ๊บเป็นไงครับ มาปุ๊บมีวิดีโอครับ มีวิดีโอเป็นไงครับ กดเข้าไปสิ อยากจะดูอะไรเร็วๆ อยากจะดูอะไรที่รู้เรื่องง่ายๆเนี่ยดูดิ มันได้ feeling ของมูจิกว่าป่ะ หยิบทีละแท่ง หยิบทีละแท่ง ดูเป็นญี่ปุ่นกว่าป่ะ ดูเป็นของแท้กว่าป่ะ ดูเป็นของแท้กว่า เมื่อกี้คืออะไร เข้าใจป่ะ เมื่อกี้คืออะไร เห็นป่ะ มันสื่ออะไรมากกว่าไหนดูซิวิดีโอนี้ความยาวเท่าไหร่ครับ ความยาวเท่าไหร่ ความยาว 44 วินาที แต่ขายจบ ดีไม่ดีไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้ถ่ายเองด้วยซ้ำ อาจจะไปเอาของใครสักคนมา อาจจะไปเข้า Facebook ของมูจิมา ผมว่าเขาไม่ได้ถ่ายเองอ่ะ เขาอาจจะไปดูดวิดีโอก็ได้ ยังไงสักอย่างก็ได้ เห็นป่ะ วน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 ไป แป๊บเดียวรู้แล้ว รู้เรื่อง เอาไว้ทำอะไร เส้นเป็นแบบไหน เห็นป่ะ เห็นป่ะ บอกแล้วไม่ได้ถ่ายเอง เห็นป่ะ เอาของมูจิมา ทำได้ไหมอ่ะ แล้วเราขายแบบนี้เราใส่ใจเขาแค่ไหนอ่ะ ไม่ได้ใส่ใจเลย โยนทำแบบชุ่ยเลย ก็ไม่ซื้อไง ลูกค้าปัจจุบันอ่ะ ไม่โง่นะ หาอะไรที่ดีที่สุด นอกจากรีวิวสู้ไม่ได้แล้ว ราคาสู้ไม่ได้แล้ว ยังเห็นความช่วยแบบนี้เป็นผมผมออกเลย แต่ผมอาจจะดูพวกนี้บ่อยมากกว่าไง เพราะว่าผมตรวจการบ้านนักเรียนอ่ะ ผมก็จะจิ้มจี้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 อย่างเงี้ย ละเอียดไง ตะกี้มีคนนึง มาถามผมนะมาถามเข้ามาในเพจเนาะ ถ้าลงคอร์สราคา10,000 กว่าบาทของผมเนี่ยแล้วจะได้ผลไหมผมบอกได้เลยนะต่อให้คุณไม่ลงคุณลงหรือไม่ลงอ่ะไอ้ได้ผลไม่ได้ผลน่ะผมสอนให้คุณเป็นคนช่างสังเกตผมสอนให้คุณเป็นคนที่จริงๆคุณไม่ต้องลงคอร์สแต่คุณดูสิว่าคนที่มันดีกว่าคุณน่ะเขาทำยังไงเขาช่วยไหมคุณลองสังเกตดูคนที่ขายได้อาจจะมีช่วยบ้างแต่คนส่วนใหญ่ที่ช่วยแล้วขายได้คือเขาช่วยในช่วงที่ตอนแรกๆไม่มีร้านอื่นที่แย่กว่าไม่มีร้านอื่นที่ทำดีเข้ามาก่อนเพราะฉะนั้นสมมุติร้านนี้สมมุติร้านมุจิเนาะเข้ามาร้านแรกแล้วเข้ามาคนแรกเลยเนาะแล้วทำช่วยๆสมมุติทำช่วยๆเป็นแบบไหน ขออนุญาตนะ ผมไม่ได้ว่าใครนะแต่ขออนุญาตสมมุติว่าเราบอกว่าทำช่วย สมมุติผมจิ้มอันนี้รูปไม่ค่อยสวยแล้วกันดูช่วยดีนะครับรูปไม่ค่อยสวยเนาะถ่ายรูปเดียวใส่ลงไปแบบนี้สมมุติว่าเขาเป็นคนแรกที่เข้ามาขายปากกาเจลมุจิแบบกดสมมุติเขาเข้ามาคนแรกใน Shopee เขาขายสินค้าเนาะตอนนั้นทุกคนอาจจะอยากหาปากกามุจิเนาะปรากฏว่าช่วงนั้นน่ะไม่มีคนขายเลยมีร้านนี้ร้านเดียวมันเป็นไปได้ไหมว่าต่อให้ทำช่วยคนก็ซื้อ ก็ต้องเป็นไปได้ดิเพราะว่ามันไม่มีตัวเลือกไงแล้วคนที่มาทีหลังเนี่ย ผมถึงบอกไงคนที่มาทีหลังทำไมร้านขายดีเราก็จะไปดูว่าร้านขายดีทำยังไงซึ่งมันไม่ใช่ร้านขายดีทุกร้านจะกลับมาทำเป็นร้านที่ไม่ช่วยแบบนี้ไม่ช่วยเห็นปะมันสมคุณค่าเขาแล้วที่เขาขายได้แบบนี้มันสมคุณค่าเขาแล้วที่ปากกามุจิเขาขายไปแล้ว 30,000 กว่าด้ามอ่ะเข้าใจปะ แต่ว่าไม่ใช่ทุกร้านนะอาจจะเป็นหมวดหมู่แม่และเด็กอาจจะเป็นเสื้อผ้าที่ณตอนนี้ก็ยังช่วยอยู่แต่ว่าก็ยังขายดีซึ่งแน่นอนว่าถ้าณวันหนึ่งมันก็เหมือนกระต่ายกระเต่าอ่ะถ้าเต่าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสุดท้าย แล้วเขาทำได้ดีอ่ะ มันก็อาจจะมีโอกาสแซงได้ถูกป่ะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรายังบอกว่าแค่นี้สุดยอดแล้วพี่ผมไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงต่อผมไม่รู้จะทำยังไงดีเนาะต่อให้เราจะเอาไอ้ปากกามุจิเป็นร้านแนะนำเหมือนกันคุณก็ไม่มีทางหรอกและก็ไม่มีวันด้วยที่คุณจะไปชนะเขาหรือทำให้ยอดมันเพิ่มอย่างมากนะอย่างมากคุณก็ดีกว่าร้านอื่นๆที่เป็นร้านเบอร์3 4 5 6 7 8แต่ถามว่าคุณจะขายดีเท่าร้านแรกไหมไม่มีทางและไม่มีวันด้วยโอเคปะฉะนั้นต้องค่อยๆพัฒนาไปทีละ step นะครับถ้าอะไรที่พูดรุนแรงเกินไปนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับเธอออกเสร็จหรือยัง ยัง อ่ะใครมีคำถามนะฮะ ใครมีคำถามต่อนะฮะก็มาถามได้เลยนะฮะใครมีคำถามแล้วไม่กลัวการโดนขยี้บี้แบบบี้บทแบบนี้นะฮะสามารถพิมพ์เข้ามาถามในไลฟ์ได้เลยนะครับผม